จ อาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคัตปัจจโย อาทิอาทิลังวัตยังกายโย อาติมัสมิงกายเยเกสาโลมานาคาทันตาโจมาสังนาหาโลอาติอาติเมนวากังอัตยังยกนังกิโลมะกังปิยกังปะปานอันดังอันตคุณังอุตริยังกะเลตังปิตัง โหโลหิตังเสโทเมโตอาตุวาสาเกโล โมตังมาตะเปียมาตะลงวันติ
เจ้าภาพมาเอาของปัจจัยเครื่องบริวารนี่ว่างเซได้สายสิญจน์เด้อเด้อมาเจ้าภาพมา
พอเลย
เออครับ พวกซ่องพร้อมแต่มีซ่องเอาไปมาใส่น้ำวางลงใส่ทับลงคนได้นะ เออ เป็นซ่อง กัน กัน
น้องร้ายน้องม่วง มันม่วงบ่มาก
ก็ได้
เห็นพ่อใหญ่น้อยน้อง คนร้อง บ่ก็เห็นพ่อใหญ่ม่วงเนี่ย พ่อใหญ่ม่วงบ่เห็น
ม่วง
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิโรธันติเตสังอุปาทโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวาย นิโรธันติเตสังอุปาทโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิโรธันติเตสังอุปาทโมสุโข สัพเพสัตตามาลันติจามาเลโสจามาเลสเร ตเทวังวะเลสามินาติเมเอตตังสโย เหรอ จอบเดียวเลยบ่
แล้วเลย
โอ้ยชัดเจน พอที่ยังชัดเจนเลย แต่ว่าเพิ่นเอาเข้าแล้วบ่เนาะ
เอาว่าแม่นเอากระดูกประสาทได้สักนิจาซื่อ
เอาว่าชัดเจน
นะก็สักที่แหละ
ชัดเจน
มันเป็นพิธีกระดูกประสาทได้สักนิจาซื่อ
เอาหัวอยู่บ่บททักษิณบ่จังว่างั้น
เพิ่นเอาเข้าแต่โดน ก็สักที่แหละ
ยังว่าแล้ว อดีตตัวนี้ก็สิยาวโพดนั่นเหรอ
อยู่อยู่ไม่
โอ้ย
มันเบิดแล้วล่ะวะ มันเบิดแล้วก็ ก็ใหญ่ซื่อแต่ว่ามันเบิดแล้วล่ะเอาใส่ละ
อย่าให้พรหยาดน้ำ เออให้พรก่อนจังหยาดน้ำถ้าเกี่ยวว่าพิษหยาดน้ำให้พรคนหยาดก่อนจังหยาดว่า ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนเตสาคาลังเอวเมวัยโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเม ปัสเมสันตุสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาป ยิโนจัตตารโอธัมมา สันติอายุอโนสุขัง ภะลังอายัญจะโคตากินาทินัง คังสุปฏิทิตาทิคลาตังอิตัง อุปกาปฏิโตยาติธัมโมจะอายังนิทาติ เอตานะโพธาจะปตาอุลาลาปะจะภิกขุนามโนปฏินังโตเม ปจุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลัง สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวัน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสติภา เตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทว สัพพสังฆานุ ภาเวนัส โสติภวันตุเต
สาธุเอาต่อไปไหว้พระพร้อมกันเด้อบัดเด้ออะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ พิธีทางพุทธศาสนานี่จบ พิธีมื้อนี้สำหรับมื้อนี้มีเท่านี้เนาะ แม่นบอกคุณต่อยมื้ออื่นเช้าตอนเช้ามีการสวดพุทธมนต์ตักบาตรเนาะแม่นบอก
ครับแม่นครับ
ที่บ้านเนาะเอาเอาเป็นว่ามื้อนี้จบแล้วในพิธีตรงนี้
ครับ
เอาแค่นี้ก่อนในพิธีทางศาสนาทำบุญ ในการอุทิศมื้อนี้เออหาแล้วพิธีพอดี เอา เชิญพี่เชิญน้อง